สวัสดีครับ พบกับผมกบไทยในเกาหลี หลายคนสงสัยว่าสวนโสมปลูกแล้วเขาต้องรดน้ำไหม รดเหมือนกันครับ แต่เขาจะใช้แบบระบบน้ำหยดครับ นี่ครับ น้ำเขาจะดึงมาจากบ่อบาดาลนะครับ ดึงมาแล้วเขาก็จะใส่ถังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อกักตุนน้ำไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมีมอเตอร์ดูดไปเลี้ยงแบบปล่อยสายน้ำหยดอีกรอบนะครับ นี่ครับเขาเตรียมไว้เต็มนะครับ ถังใหญ่ๆ ไม่รู้ว่ากี่ลิตรครับ น่าจะหลายลิตรอยู่ครับ ถังใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ผมก็เลยถ่ายมาให้ดูครับ นี่ครับ ดูดมาใส่ถังแล้วก็จะมีมอเตอร์อีกตัวนึงครับ ดูดเพื่อไปส่งไปตามสายน้ำหยดครับ นี่ครับเขาเตรียมถังมาไว้เยอะครับสวนโสม แต่ช่วงหน้าหนาวเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ว่าอากาศมัน มันเย็นครับ นี่ครับสวนโสมครับ เวลาจะฉีดยาเขาก็ใช้แบบต่อต่อสายเลยครับ ต่อสายพ่นฉีดไปเลยครับ ต่อสายพ่นฉีด ช่วงนี้อากาศหนาว โสมก็แห้งเหี่ยวครับ บรรยากาศสวนโสมก็แห้งเหี่ยว ต้องช่วงหน้าร้อนครับ ถึงจะฟื้นฟูสภาพขึ้นมา เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ มีแต่ความเหี่ยวแห้งครับ โสมเจออากาศเย็น ใบร่วงเต็มเลยครับ แห้งเหี่ยว ที่พลาสติกด้านข้างนี่เขาเอาไว้กันหญ้าเวลาขึ้นนะครับ แต่หน้าหนาวหญ้าไม่ค่อยขึ้นครับ เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าทำไมมันจะตายไหม มันไม่ตายนะครับ ด้านด้านล่าง เพราะว่าโสมชอบอากาศเย็นครับ แต่ว่าใบมันเหี่ยวแห้ง มันเจออากาศเย็นก็เลยเหี่ยวแห้งเป็นธรรมดานะครับ นี่ครับ สวนโสม บางคนไม่เคยเห็นก็ต้องถ่ายให้ดูครับ อากาศหนาวก็เป็นแบบนี้นะครับ หน้าหนาวไม่ต้องรดน้ำ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ ทุกคนนะครับผม มีเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนาครับ ผมก็อวยพรคนที่เข้ามารับชมคลิป หรือคนที่เห็นคลิปโพสต์ขึ้นหน้าฟีดก็ขอให้รวยๆ ปังๆ นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันต่อคลิปหน้าครับ